พี่เอครับดูสดใสขึ้นครับ
ค่ะครับ
สดใสตลอดค่ะ เป็นคนมีความสุขค่ะ
มีคนแซวว่าช่วง in love ก็เลยดูสดใส
ก็ดีค่ะชีวิตดีช่วงนี้ค่ะ
ครับความรักเป็นยังไงบ้างครับพี่เอครับสำหรับส่วนตัวแล้ว
ก็ดีค่ะ <laughs> ความรักก็ดีปกติดีค่ะ
หวานกันขนาดไหนครับ
ครับ
ไม่หวานหรอกค่ะ ก็ปกติ
ครับ
ตอนนี้สถานะชัดเจนขึ้นหรือยังครับ ใช้คำว่าแฟนได้หรือยังครับ
ใช้คำว่าแฟนได้หรือยังก็เป็นคนที่สนิทที่สุดตอนนี้แล้วกันนะคะ
ครับผมมันมีติดอะไรถึงว่าเรียกแฟนไม่ได้พี่เอ
อ๋อไม่ได้เกี่ยวหรอกว่าเรียกแฟนไม่ได้หรือยังไง แต่ว่าจริงๆ เหมือนหลายๆคนชอบตีความไงว่าแบบเอ้ยถ้าเป็นแฟนกันนี่คือแบบสามีภรรยาหรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมก็เลย ยังย้ำไว้ก่อนดีกว่าคือจริงๆก็มันก็เพิ่งเริ่มคบกันมานะคะ ก็ยังไม่นานเท่าไหร่ก็ยังไม่อยากจะรีบสรุปว่าความสัมพันธ์เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
คนนี้เป็นไงบ้างครับ หลังจากคบหากันมาเป็นไงบ้างครับ
ดีค่ะก็เป็นคนน่ารักดี
ถูกใจเขาตรงไหนครับพี่
<laughs> จ๋า
ถูกใจเขาตรงไหนครับพี่เอครับ
ถูกใจตรงไหน จริงๆต้องบอกว่าไม่ใช่สเปคนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นคนดีนะคะรักครอบครัว แล้วก็เป็นคนฉลาดทำงานขยันทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันผิดกับสเปค
อะไรนะคะสม่ำเสมอ ก็ประมาณนึงค่ะประมาณนึง
มันผิดกับสเปคเรายังไงบ้างครับพี่
ก็ไม่ได้ชอบจริงๆไม่ได้ชอบคนต่างชาติ แต่ว่าเขาก็เป็นอเมริกันอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เด็กกว่าอะไรเงี้ยก็จริงๆตอนแรกก็ไม่ได้สเปคว่าชอบแบบเด็ก
แต่ไม่ได้เข็ดหนุ่มไทยใช่ไหมครับ
ๆไม่ค่ะ
ครับ
หนุ่มไทยที่ถ้ายังมีเหลืออยู่แล้วแบบเป็นคนดีก็โอเค
ครับ
แล้วเขาในความที่เขาเป็นอเมริกันแล้วเราเป็นไทยมันมีความแตกต่างอะไรยังไงเกิดขึ้นหรือเปล่า
ณเบื้องต้นตอนนี้มันก็ยังไม่มีอะไรที่แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างเยอะแยะนะคะ เพียงแต่ว่า ไม่รู้ในรายละเอียดว่าถ้าคบกันไปนานๆแล้วมันจะมีไหมในเรื่องของแบบวัฒนธรรมที่แบบต่างกันหรืออะไรอย่างเงี้ย
ทางครอบครัว
หนุ่มคนนี้สามารถฝ่าดันคุณแม่ได้ยังครับค่ะ
ก็เจอแล้วค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้คุ้นเคยมากเหมือนอย่างคนที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
คุณแม่ว่าไงบ้างครับ
แม่ก็บอกโอเคเขาก็น่ารักดีค่ะเขาก็ดูเป็นคนแบบคือด้วยความเป็นอเมริกันแต่ว่าบางคนจะเป็นลักษณะแบบค่อนข้างแบบมั่นใจเกินอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาเป็นคนที่ดูอ่อนน้อมถ่อมตนอะไรเงี้ยค่ะไม่เป็นแบบแนวแบบอเมริกันจ๋ามากอะไรเงี้ย
คุณแม่ไฟเขียวหรือยังคะ
อีกนานไหมก็จะเรียกแฟนก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ก็ดูดูกันไป
คุณแม่ไฟเขียวไหมครับ เรื่อง
คุณแม่ไฟเขียวคุณแม่ไฟเขียวกับทุกเรื่องอยู่แล้วค่ะ จริงๆเราโตแล้ว แล้วก็สามารถที่จะตัดสินใจอะไรเองได้แล้ว เพราะฉะนั้นคุณแม่ไม่ค่อยวุ่นวายมาก
เห็นว่า
ไปไหนมาไหนคนเขาเริ่มจับตามองอย่างเงี้ยเขาโอเคไหมคะหมายถึงเขาอึดอัดหรือว่าบอกอะไรเราบ้างหรือเปล่า
ไม่ค่อยได้ไปไหนมั้งคะ <laughs> เลยไม่ค่อยได้รู้สึกว่าแบบมีใครจับตามองหรือยังไง แต่ว่า ส่วนมากจะเป็นเรามากกว่าค่ะ คือเวลาไปไหนอะไรเงี้ยเขาก็เป็นคนที่คนไม่ได้รู้จักอยู่แล้วเขาก็จะรู้สึกเฉยๆไม่ได้คิดอะไร
คนนี้ถ้าจะตัดสินใจแบบจริงจังนี่ต้องใช้เวลาศึกษากันนานไหมครับพี่
ก็คงอีก 12 ปีค่ะ <laughs> บ้าล้อเล่น ก็จริงๆก็คง สักพักอะค่ะ เอาให้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจว่าเราจะสามารถใช้ชีวิตอยู่กับคนนี้ได้อะไรเงี้ยถึงจะตัดสินใจถึงขั้นแบบลงเอยอะไรเงี้ยค่ะ
ว่าเวลายังจะมี
แล้วเรียกว่าคุยกันตอนนี้คลิกแค่ไหน
ก็ดีนะคะก็คลิกพอสมควรก็คุยกันรู้เรื่องภาษาเดียวกันคือถึงแม้ว่าจะแบบพูดกันคนละภาษานะแต่ว่าด้วยความเข้าใจว่ามันมีหลายๆอย่างที่เราเข้ากันได้เลย
พี่เอครับเห็นว่ามีโครงการว่าจะไปเยี่ยมที่บ้านของฝ่ายนู้นด้วยที่อเมริกา
ยังไม่มีเลยค่ะ <laughs> ยังไม่มีโครงการค่ะว่าจะไปเที่ยวบ้านเขาอะไรอย่างนี้ยังค่ะ
ครับเขามีชวนไหมครับพี่เอครับ
ไม่ได้ถึงกับชวนค่ะเขาก็แค่บอกแบบประเทศเขาบ้านเขาสวยอย่างนั้นงี้งอนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้ชวน
จริงๆจริงๆถ้าเขาชวนตอนนี้เราพร้อมที่จะไปไหมพี่เอ
ก็คงต้องดูจังหวะเวลาอีกทีค่ะดูเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างด้วย
ครับ เขามีกระซิบกระซิบไหมว่าที่บ้านอยากเจอแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่อุ๊ยคือด้วยความเป็นอเมริกันเนี่ยว่าเขาจะไม่ได้เป็นอะไรดีอะชีวิตครอบครัวแบบบ้านเราซึ่งเราอายุ35เราก็ยังอยู่กับพ่อแม่เราหรืออะไรเงี้ยค่ะคือด้วยความเป็นอเมริกันเขาก็จะค่อนข้างฟรีๆกว่าเพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่ลักษณะว่าเอ้ยพ่อแม่อยากเห็นอยากเจออะไรเหมือนคนไทยอะไรเงี้ยมันจะคนละแบบกัน